สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Wonderland กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูสถานที่ที่มีหุ่นไม้นะครับผมว่าเวลาเราเก็บเลเวลในช่วง offline นะครับ เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตาม map ต่างๆเลยนะครับผมขอให้เพื่อนๆตามได้เลยนะครับ ซึ่ง map ต่างๆเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นช่วงเลเวลด้วยนะ ไปด้วยกันเลยครับ
เอาละครับผมก็ จุดแรกนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับผมก็คืออย่างนี้เลย จุดแรกที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับผมในการฟาร์มหุ่นไม้นะครับก็คือเกาะทางเหนือนะครับผม เกาะเหนือเนี่ยครับหุ่นไม้เนี่ยที่เราจะ auto นะครับก็คือจะใช้ตั้งแต่เลเวล5ไปต้นไปนะครับจนถึงเลเวล25นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเวลา offline นะครับผมไม่มีเวลาเล่นเราก็สามารถใช้หุ่นไม้ เก็บเลเวลได้เลยนะครับผมมันก็จะสะสมได้มากสุด ถึง8ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีหุ่นไม้ด้วยนะ หุ่นไม้ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ หุ่นมนุษย์ไม้นี้นะครับผม เนี่ยครับมันก็จะมีเต็มที่ของมันอยู่ที่240นาทีนะครับ เวลาเพื่อนๆ offline ก็สามารถที่จะใช้หุ่นไม้เนี่ย ตีไม้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับที่ผมจะแนะนำนะว่า หุ่นไม้เนี่ยใน map ต่อไปเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับผมไปกันเลยครับ เอาละครับผมก็มาถึงจุดที่2กันแล้วนะครับจุดที่2เนี่ยก็อยู่ที่เกาะทางใต้นะครับเพื่อนๆสามารถเก็บเลเวลได้ถึง25จนถึง35นะครับ เวลาเพื่อนๆ offline ก็มาที่นี่ได้นะครับโดยในหุ่นไม้ที่ map นี้นะครับผมเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เลเวล25นะครับ เราก็จะสามารถทำการฝึกวิชา auto ที่นี่ได้นะครับผมก็เหมือน map แรกเลยนะครับเราสามารถสะสมได้มากถึงมากสุด8ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเราไป map กันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ จุดที่3นะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือเกาะ ทูถวานะครับ ทูถวานะถ้าผม เรียก ไม่ถูกก็ขออภัยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า จุด ไม้เนี่ย ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่นะครับคนเยอะมากเลย นี่นะครับผมก็คือ จุดที่ฟาร์มหุ่นไม้ตรงนี้นะครับก็คือตั้งแต่เลเวล 45 นะครับผม ก็จนถึงเลเวล 65 นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในช่วงเลเวลประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาฟาร์มตอน offline ที่นี่ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคนะ ไปแล้วเดี๋ยวเรา พาไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ คนเยอะมากเลยครับที่นี่ไปดีกว่า เอาละครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกาะออสเตรเลียนะครับผมที่นี่นะครับก็จะมีหุ่นไม้นะครับให้เพื่อนๆมาเก็บเลเวลนะครับในตอน offline นะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเลเวล 65 เป็นต้นไปนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆมาเล่น offline ช่วงเลเวล ประมาณนี้นะตั้งแต่ 65 ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตีหุ่นไม้ที่ออสเตรเลียที่นี่ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไป map ต่อไปกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะแต่อะ ถ้าเพื่อนๆเอะใจนิดนึงนะครับ ทำไมมันเว้นช่วงระยะเป็น 5 25 45 และ 65 ใช่ครับผมระบบก็คือเขาจะเว้นไว้ทุกๆ 20 เลเวลนะครับให้เรามาฟาร์มที่นี่นะครับเพราะว่าเหมือนตัวเกมเนี่ยจะให้เราไปผจญภัยที่อื่นด้วย เป็นไงครับผมว่าเกมนี้เขาทำออกมาดีนะ ไปเดี๋ยวเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมทีนี้ map ต่อไปก็คือขั้วโลกใต้นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ขั้วโลกใต้แล้ว ดนตรีนี่แบบว่าเงียบเหงามากเลยนะครับแล้วก็ผู้คนเงียบจริงๆเลย โอเคถ้าเพื่อนๆเล่น offline นะครับผมก็ มาเก็บเลเวลได้ที่นี่นะครับตั้งแต่เลเวล 85 เป็นต้นไปนะครับผม ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ จนถึง 8 ชั่วโมงนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมหุ่นไม้นะครับ ติดสอยห้อยตามมาด้วยนะครับผมในช่วงที่เวลาเพื่อนๆนอนหลับหรือทำอะไรนะครับเราก็มาเล่นที่นี่เปิด offline ได้นะครับแล้วก็ไปนอนหรือจะไปทำอะไรก็ได้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไป เหงาจังเลย ตีซะหน่อย เอาละครับผม map ต่อไปที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับที่นี่ก็คือ GL Kada นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเก็บเลเวล offline ได้ที่นี่เลยนะครับผม ตั้งแต่ช่วงเลเวล 105 นะครับ ก็จะทำการฝึกวิชา auto นะครับผมได้เต็มที่ถึง 8 ชั่วโมงเหมือน map อื่นๆที่ผมแนะนำไปนะครับ เมืองนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเมืองที่อินเดียโซนนี้นะ โอเค เพื่อนๆก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ มา สามารถมาเก็บได้ที่ได้เลยไปเดี๋ยวผมจะแนะนำ map ต่อไปเลยนะครับผมในกรณีที่ว่าเพื่อนๆเนี่ย เลเวล105ขึ้นไปแล้วนะครับ อ้ออย่าลืมนะครับ ว่าอย่าลืมเอาหุ่นไม้มาด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยครับ เอาละครับผม map ต่อไปที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเก็บเลเวล offline นะครับก็คือ map อินคานะครับ ที่นี่ก็ ดูในแผนที่ได้เลยนะครับมีความลึกลับซ่อนอยู่นะครับผม โอเค หุ่นไม้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถมาเก็บหุ่นไม้ได้ตั้งแต่เลเวล125ไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครเล่นมาถึงตรงนี้ก็มาเก็บหุ่นไม้ได้ตอนที่เราเล่น offline กันได้เลยนะครับผม ผมว่าที่นี่บรรยากาศ น่าค้นหานะ โอเคครับถ้าไม่เสียเวลาเพื่อนๆมากเกินไปผมก็จะ ตี <laughs> โอเคไปเลยดีกว่าครับไปแบบต่อไปดีกว่านะครับ เอาละครับผม map ต่อไปที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือ map คันไซนะครับเพื่อนๆสามารถมาเก็บ offline ได้ที่นี่นะครับเวลาเพื่อนๆจะหลับหรือว่าจะไปที่ไหนทำธุระอะไรนะครับ ที่นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่เลเวล145นะครับผมเป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเก็บ offline ได้ที่นี่ได้เลยนะครับที่เมืองคันไซแห่งนี้นะครับผม ต้นซากุระเขาสวยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไป map กันต่อไปเลยดีกว่านะครับผมผมยังไม่จบเกมสิ ผมกดผิด ผมเห็นจิ้งจอกด้วย ผมไม่เข้าไปดีกว่าเดี๋ยวมันกัดหัวผม เดี๋ยวลิงผมตาย ไปแบบต่อไปกันเลยนะครับ ไป เอาละครับผม map ต่อไปนะครับที่นี่ก็คือเมืองอียิปต์นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเก็บเลเวล offline นะครับได้ที่เมืองแห่งนี้นะครับ หุ่นไม้จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บเลเวลหุ่นไม้ offline นะครับตั้งแต่เลเวล165ขึ้นไปได้ที่นี่เลยนะครับผม เมืองแห่งนี้ก็มีสิ่งลึกลับเช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็มาสนุกที่นี่ได้เลยนะครับผม มาถึงเลเวลถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ เอาหุ่นไม้มาด้วยนะบางทีลืมหยิบมากันแล้วก็เลยเซ็ง โอเค เดี๋ยวเราก็ไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไป เอาละครับผมก็มาถึง map สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะมาเก็บเลเวล offline กันนะครับ ที่นี่นะครับผมก็คือเมืองเอเธนนะครับ ก็เราสามารถมาเก็บเลเวล offline ได้ที่นี่นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับผมมาถึง map เนี้ยก็ให้เพื่อนๆนะครับ เดินไปทางซ้ายของ map นี้นะครับ ป้าครับ กำลังเดี๋ยวป้าครับกำลัง โซเชียลอยู่ป้า เดินตัดหน้าเลยนะ เดินไปทางซ้ายกันเลยนะครับผมไป ที่นี่นะครับผมก็จะมีหุ่นไม้นะครับ เราสามารถมาเก็บเลเวล offline นะครับตั้งแต่ 185 ขึ้นไปได้เลยนะครับผม โอเค เป็นยังไงบ้างครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับผมมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆ กด like กด share กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ลิงเข้าฉากด้วย มานี่เร็ว บ๊ายบาย